สวัสดีครับ ยังอยู่กันที่ความน่ารักของน้องแอ้ม ศิลปินสาวสวยจากแกรมมี่โกลด์และ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ที่ติดตามผลงานของน้องแอ้ม ในวงโปงลางศิลป์อีสานล่าสุดที่ผ่านมาที่น้องแอ้มนะครับ ได้มีส่วนร่วมเป็นนักร้องนำพร้อมด้วย บูมวทัญญู ในการบันทึกเทปล่าสุดที่ผ่านมาในการประกวดวงดนตรี พื้นบ้านอีสาน วงโปงลางรอบคัดเลือกนะครับ และในงานมหกรรมภูมิปัญญา นันทนาการท้องถิ่น อีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ และศิลป์อีสานเป็นอีกวงที่ได้เข้าชิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และที่สำคัญนะครับ ได้รับคำชมและประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นท่วงทำนองในการไล่ลำของวงศิลป์อีสาน สวยงามมากเลยทีเดียว ผู้ใหญ่ในวงการอย่างเฮียหน่อย หมอลำไอดอลยังชมว่าประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ โดยเฮียหน่อยได้ระบุข้อความว่าวงโปงลางศิลป์อีสานกรมพละศึกษา สองห้าหกเจ็ด นำโดยแอ้มชลธิชา บูมวทัญญู โชว์สุดประทับใจ แสดงให้เห็นถึงความสามารถและความทุ่มเทที่ยอดเยี่ยม และนี่แหละครับ คือคำชมจากเฮียหน่อย หมอลำไอดอลนะครับ และหลายท่านที่ได้ชมต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า สุดยอดการโชว์จริงๆนะครับคุณผู้ชม และแต่ละวงก็มีแต่วงที่ไม่ธรรมดาที่จะมาชิงถ้วยพระราชทาน ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ ที่ขอนแก่นฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้า เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ โดยวงศิลป์อีสานจะอยู่ในรุ่นไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีจำนวน ห้า วงนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ศิลป์อีสาน มหาวิทยาลัย มหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามนะครับ สอง วงโปงลางเสวียดคำ จังหวัดศรีสะเกษ สาม อัคฮาตสี จังหวัดมหาสารคาม สี่ วงดนตรีพื้นบ้านอีสาน เพชรพลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ และวงที่ห้า วงโปงลางสายแนนลำตะคอง มหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับ และในวันที่ เก้า ถึง สิบ สิงหาคมก็คือการแสดงต่อหน้าคณะกรรมการ ในรอบชิงชนะเลิศที่ เอฟ ซี แฟนคลับศิลป์อีสานและ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอ้ม ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ งานนี้ชมฟรีนะครับ ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับศิลป์อีสานและทุกวงกันด้วยนะครับสำหรับความคิดเห็นของแอดนะครับ ต่างเป็นการดีที่ได้เห็นน้องๆทุกคนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และเป็นเรื่องที่น่าสนับสนุนมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และมาปิดท้ายกับภาพความน่ารักล่าสุด จะเป็นภาพน้องแอ้มกับบูม ได้ถ่ายรูปคู่ ระบุแคปชั่นว่า สแมนผู้งามเนาะลาเอ้ย แอ้มชลธิชา และนี่ก็คือ ภาพความน่ารักล่าสุดของศิลปินสาวสวย แอ้มชลธิชา ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ NSP 198 ขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามรับชม สวัสดีครับ